สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาฟังเจ๊วันเพิ่นสรุปตัวเลขกับแม่ครูฝันบ่ครับผม จากทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ เด้อไปฟังกันครับผมไปฟังกันครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็นั่งกินข้าวบะทากินข้าวนะครับเนาะบรรยากาศชิลๆนะครับผม
เออ กินข้าวมา
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิง
เออสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ
เป็นแม่ครู่นะคะเนาะ
ครับผม
สิมาบอกความฝันนะคะแม่ครู่ฝันดีบ่ค่ะ
เออ ว่าเมื่อคืนเนี่ยแม่ครูบ่ได้ฝัน เพราะว่ามันค่าหลับก็เลยบ่ได้ฝัน
อืมข้ารับ ข้า
เมื่อย
สงสัย
รับเรียกบ่ได้ฝัน
บ่ค่ะ
เออสงสัยเมื่อยรถหลาย
นั่งรถเมื่อยค่ะ
เว้ากับน้องหญิงเว้าไปเว้ามาก็เลยนอนหลับ
อืม
บัดนี้ก็มื้ออาจสิเป็นวันที่15หรือมื้อแลงนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มื้อแลงบางเที่ยบางที่ก็มื้อแลงเนาะกลับไปฮอดบ้านก็สิก่อนก่อนเที่ยงอยู่ดอกค่ะ
ค่ะ
กินข้าวแล้วก็
ค่ะ
มันก็นั่งอยู่ใกล้ๆอยู่อยู่อุดรนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ FC ก็แฮงคิดฮอดเด้อค่ะปู่ตา
ครับผม
เออ
กลับบ้านเนาะคิดฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ ปู่ก็คิดฮอดลูกหลานคือกันบ่ได้เว้าหลายมื้อเนาะค่ะ
ค่ะ
มันเขี้ยวหลายปู่ก็ได้อืมเพิ่นมีหลายเหตุการณ์ที่ที่เห็นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นสิมาเว้าให้สู่ลูกสู่หลานฟังแม่นบ่บัดนี้ปู่ก็ว่าให้น้องหญิงเนาะค่ะ น้องหญิงณัชชาผ้าหมานว่าซั่นว่าน้องหญิงณัชน้องหญิงณัชชาเด้อค่ะณัชชานอนหนูแม่หันซอช้างค่ะ
อืม
ชอช้างสองตัว
น่า ค่ะ
น้องหญิงณัชชาพาหมานว่าซั่นว่า
อืม
ปู่ตั้งให้เนาะค่ะ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
เออฝากติดตาม เพราะว่าปู่
เขียนใส่กระดาษ
ไปกับแม่ครูเนาะค่ะ ลูกสาว <laughs> นี่ล่ะชื่ออ่ะ
โอ้
มันน้อยโพดบ่เห็นแหล้ว
ปากกาแดง
ช่องน้องหญิงณัชชาพาหมานว่าซั่นเอาฝากติดตาม เพราะว่าบางเที่ยบางที่ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากสั่งเหรียญสั่งหยังเนาะค่ะ แล้วแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ของแม่ครูชุด วอนปู่ขอหวยนะคะชุดวอนปู่ขอหวย
เห็นบ่ล่ะค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากได้ แต่เพิ่นติดต่อบ่ได้บางเที่ยบาง
เบอร์โทรก็อยู่อีกอันหนึ่ง
เออเบอร์โทรเอาเขียนเบอร์โทรลงนำนี่เด้อันนี้เอาเขียนเบอร์โทรน้องหญิงลงนำ
เปิดบ่เปิดมา เขียนแล้วค่ะเขียนแล้วค่ะเนี่ย
บ่
นี่เอาเอาโทร
อ่าค่ะ
เบอร์โทรหน่อย
มันเป็นเป็นกล้องหน้าไหมมันกลับ
อืม
กลับกัน
มันสลับกัน
ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยัง
เบอร์โทรน้องหญิงเนาะค่ะจำเอาเด้อค่ะเด้อเบอร์โทรน้องหญิง เดี๋ยวสิขึ้นร้อยให้อยู่ดอกค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปดครับ
ห้าสองสี่หนึ่ง
ห้าสองสี่หนึ่งครับเบอร์น้องหญิง
add ไลน์มาได้เนาะค่ะ add ไลน์ได้เนาะน้องหญิง
แม่นค่ะ
ของวันกะศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดหกสี่เก้าแปดหนึ่งแล้วก็ของแม่ครู่เนาะค่ะเนาะศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็บัดนี้ก็ของเสี่ยเอกเพิ่นก็โชว์อยู่แล้วเนาะค่ะ ของเสี่ยเอกก็ศูนย์หกสองแล้วยังก็
ครับผม
จำบ่ได้แม่นบ่
สี่แปดสาม
สี่แปดสามหนึ่งสองห้าศูนย์เนาะค่ะ มันหลายเบือกลายเครื่องเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ มันหลายเครื่องใครอยู่จำได้แม่นแม่หลงแล้วเดะนี่
ค่ะอันละค่ะ
ครับโทรมาได้ครับผม
ค่ะ ติดต่อหันโทรหาแม่ครูบ่ติดก็โทรหาน้องหญิงหรือโทรหาเอกหาวันก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางช่องนั่นล่ะบัดนี้วันฝันว่าจั่งใดก็
ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่พ่อไปกินข้าวแลงแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อยหลายหลับแต่ว่าฝันน่ะฝันเห็นเลข
บางสาม
ฝันเห็นเลขศูนย์ค่ะแม่จักศูนย์หยังบัดนี้
ไม่ได้สวนหยังพัน
ซุ่มเก่า
ศูนย์เก้า
อันศูนย์ที่เก่านะคะ
อืมศูนย์ที่เก้า
ศูนย์หยังว่าติ
แต่ว่าฝันแต่ตองวดนี่หลังจากนั้นมาฝันเห็นเลขตั้งแต่เอาลูกแก้ว เอาสารพัดนึกมาค่ะแม่ครู
เออแก้วสารพัดนึก
เอาแก้วสารพัดนึกมา
ปู โอ้สารพัดนึกอืม
ฝันเห็นเลขเก้าศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลือด
อืม
มีเลือดติดอยู่เลขตัวเลขตัวใหญ่ใหญ่แดงจึงครึ่ง
บ่ แสดงว่ามัน
อืม
เลือดจะติด
สิออกบ่
เลือดจะติดอยู่ในเลขค่ะ
อืม
นี่เป็นตัวเลขว่างอยู่ แล้วก็มีเลือดติดเป็นเป็นยำๆๆค่ะ
อืม
แล้วก็ติดน้ำมือวันกับเอกนั่งนำกันนั่นแหละแล้วก็เห็นฝันเห็นสี่สี่ขึ้นหาขึ้นแล้วค่ะ ติดกันฝันแต่ว่าตัวเลขนี่ฝันเห็นขึ้นหนึ่ง
อืมแต่ว่าฝันเห็นเลียดติดแม่นบ่
ค่ะติดอยู่ตัวเลขเก้าศูนย์
ตามธรรมดาเพิ่นว่าคันฝันเห็นเลียด มันติดมันหยังก็คือเฮาสิมีโชคเนาะ
อ๋อค่ะ
ตามคำทำนาย
ค่ะ
อาจสิเป็นโชคก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเพราะว่าไอ้วันฝันได้90แม่นบ่
ค่ะแต่ว่าบัดค่ะแม่นแล้วเอกก็ไปขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้แล้วลูดลงมาน่ะเอิกนี่เป็นแผลแดงเอิดเลือดติดนำตัว
อืม
ว่าจะว่าโอ๊ยทั้งวันก็ด่าให้เราเอามือไปจับเอกนะคะเลือดจะติดกับมือวันคือกัน
อืม
นั่นล่ะ วันว่าหรือว่าสิแม่นเลขที่ปู่ให้แล้ววันไปซื้อไว้
มันถูกแล้วแม่นบ่
หรือสิถูกแล้วแม่นค่ะเพราะว่าฝันติดต่อกันสี่คืนติดเลยค่ะแม่ครู
อืม อืมมันก็บ่หลายตัวนะเลขปู่ก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ แล้วอย่าลืมว่าวันที่สิบห้าปู่บอกให้เอารถบักเสียเอกไปเจิมเนาะเอาข้อเป็นประกันเนี่ย
อืม 15 ก็ 15วันก็ซื้อไว้แล้วแม่นบ่
สิบห้าก็ซื้อค่ะ
19 ก็ซื้อไว้แล้ว
สิบห้าสิบเก้า
สิบห้าสิบเก้านะครับเด้อ
แล้วก็
ก็ศูนย์เก้านะครับ
บ้านเลขที่พร้อมค่ะหาเจ็ดศูนย์
อืม
นะคะเพราะว่าปู่บอกว่าแห่เงินต้นเงินเขามาค่ะแห่เขามาบ้านอีนางหลาคือเก่าก็คือบ้านแม่ครู่นะคะบ้านเลขที่หาเจ็ดศูนย์จังได้กับบ่แห่ไปทางอื่นค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ก็แห่เขามาหมองหันคือเก่าอะค่ะหน้าบ้านบ่เชื่อก็ไปเบิ่งป้ายบ้านเลขที่รถเนาะค่ะปู่ก็บอกอยู่
นั่นล่ะ อืมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะครบครบรอบเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
เราอยากหยิบจับแม่นเทิงมันครบรอบ
ค่ะ
องค์ปู่ชีปะขาวก็ได้มาประทับอยู่หั้นเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ให้ว่าวันที่เก้าธันวา2563เนาะค่ะ แต่ปีกายนี่บัดนี้มาครบปีนี้ก็วันที่เก้าธันวา2564นั่นล่ะ
อืมหกสาม
บางเที่ยบางที่ผู้ลางคนก็เอาเลขซุมนี้ไปเป็นเลขสิริมงคลเจ้าของ
ค่ะแม่นล่ะ
ว่าเป็นวันสำคัญของปู่แม่นบ่
ค่ะ
เราก็ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ
เพื่อมีแต่ว่าปู่บอกว่า
อืม
แต่งขันห้าวันที่เก้าน่ะให้แต่งขันห้าแล้วก็ย่างย่างรอบหอปู่สามรอบ
เงินเก้าบาท แม่นบ่
ก็เรียกว่าห้าเก้าสามนี่เป็นค่ายแม่สมพร หรือว่าหมุนสามรอบนี่อาจสิเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายก็ได้เด้อค่ะแม่ครูเพราะว่า FC เพิ่นก็ตีจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะหมุนสามรอบจั่งซี้นะค่ะ
อืม
อาจจะเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวเพราะว่าปู่เว้านี่มีรางวัลทุกรางวัลค่ะ FC เพิ่นก็ได้เพิ่นว่ากับปู่เว้านี่ล่ะเลยไปหยิบตัวนี้เลยได้รางวัลที่สี่เพิ่นว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิได้เนาะค่ะ เพิ่นไปหยิบอั่น517เด้อค่ะแม่ครูที่เพิ่นได้รางวัลที่สี่
อืม 517แม่นบ่
ค่ะปู่บอก17น่ะนะงวดนั้นน่ะ
อืม
เพิ่นเลยไปซื้อไว้ เพิ่นเลยว่า อันก็ไปซื้อ17นี่ล่ะเพิ่นเลยมาตรวจ
เออผู้เพิ่นถูกรางวัลที่สี่
แม่นค่ะ เพิ่นก็ทักมาเอาถ่ายรูปมาให้เบิ่งเพิ่นหัวแต่ตรวจ
อืม โอ
เพิ่นหัวแต่มีเวลาตรวจเมื่อวานนี้เมื่อก่อนเมื่อวานก่อนนี่ล่ะค่ะ
้ นี่ล่ะมันมีหลายรางวัลคือปู่ว่าเนาะ
ค่ะ เอ้าพ่อก็เว้าหลายรางวัลตัวเพราะว่า แต่เขายังหมุนหลายรอบเนาะค่ะเนาะรางมันมีฮอดรางวัลที่หนึ่งที่ฮอดที่ห้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
ปู่ว่า
นางอยู่แสบตาอยากนอน
แต่ว่ารางวัลที่หกบ่มีปู่ว่ารางวัลที่หกบ่มีมีฮอดรางวัลที่ห้านี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งฮอดรางวัลที่ห้าแต่ว่าพ่อทันได้ปล่อยเลขเด้พ่อสิปล่อยวันที่สิบห้าเที่ยเดียวนี่ล่ะค่ะ
แสบตาเด้อ
วันกับฝันแต่ต่องวดก็คือ
อืมนอน
กับอันทะเบียนรถทะเบียนรถคันเก่าสองสองห้าเก้า
สองห้าเก้า
อย่าลืมว่าห้าเก้าปู่ปล่อยแต่ต่องวดเนาะค่ะห้าเก้าสามเนาะค่ะแม่ครู
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลข
ค่ารถค่าน้ำมัน ห้าเก้า ห้าร้อยเก้าสิบสาม บางเทื่อก็ว่าสามร้อยห้าสิบเก้า
นั่นล่ะให้วันใส่ค่ายอีนางกองกอยใส่ค่ายมาให้พอ
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
สามร้อยห้าร้อยสามสิบหกเอามามันบ่พอเอามาซื้ออีกสามบาทคือเป็นห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าเลขรถอ่ะสองสองห้าเก้ามันก็เลยมามามาเฮ็ดใส่กันนะคะแม่ครูตั้งแต่ต่องวดน่ะ
อืมแม่นล่ะ
ปู่บอกห้าเก้าสามต่อเลขรถมันน่ะมันสองห้าเก้ามันก็แค่ลดลงมาแต้มเดียวแม่นบ่ค่ะ จากสามเป็นสองนี่แหละค่ะ แล้วเรียกรถเสียเอกขั้นที่ปูบอกเอาไปเจิมพันเป็นศูนย์บัดนี้
อืม
ห้าศูนย์เก้าบัดนี้แม่ครู่
ใกล้ ๆ กันล่ะ
ก็คือวันวันก็เฮ็ดให้
อืม
FC มันจะต่องวดก็คือศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้าแล้วก็สามห้าเก้าเนาะค่ะของปูก็บ่หลายเด้อค่ะเลขน่ะ
อืมแม่นอยู่ เราก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
แค่แค่มันค่ะแม่น
โอ้ หนาวบาดนี้ ลม ลมดีเนาะ
เอาเอาคำเว้าปู่มาแล้วอย่าลืมว่าวันที่สิบห้าให้เอารถบักเสี่ยเอกไปเจิม แล้ววันที่สิบเก้าให้เอารถน้องรถอันคันของแม่ครูเนาะค่ะเนาะคันน้อยเอาไปเจิมอย่าลืมว่าบัดนี้ก็มาเป็นหาหนึ่งเก้าคือเก่าเด้อค่ะแม่ครู
ยังไง เออ แม่นบ่ เออ แม่นอีหลีเนาะ
เพราะว่าวันที่สิบห้า
วันที่สิบเก้าคือเก่าเลาว่าเลขท้ายแปดสองคันแดง
แม่น แม่นอย่าลืมว่าคันนั้นก็เอาไปเจิมวันที่สิบเก้าคือเก่า
เพิ่นบอกแต่สิบเก้า รึมันสิเป็นงวดนี้ก็บ่แน่คือกันเนาะค่ะ นี่คือ
ค่ะแม่น
คือเราบ่วิจัยเรา
อันนี้คือคือ
ครับ
คุยกันซื่อซื่อ
กำลังคุยกันกำลังแบบว่า เออ เอาตัวเลขมาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่า
ครับ
ว่าสิเป็นตัวใดจั่งซี้นะเราต้อง
อืม
ครับ
เพราะใกล้ฮอดมื้อแล้วเด้อค่ะ
ครับ
ต้องจับใจความปู่มันจะเอามาตีให้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาปู่กินน่ะฉันน้ำมะพร้าวปู่ก็มีแต่ว่าหาจั่งซี้นะคะ ก็บ่แน่เพราะว่ารถบักเสี่ยเอกก็0509ปู่ว่า เอาคอบักเสี่ยเอกเป็นประกัน
อืม
จักสิประกันตัวใดก็บ่รู้วันที่19แต่ว่าเอาคอบักเสี่ยเอกเป็นประกัน
อืม
ครับ รอชมนะครับเนาะ
นี่แหละค่ะก็พิจารณาเบิ่งเสี่ยเอกฝันบ่ค่ะ
ฝันอยู่ครับผม ฝันว่าเห็นรถคันเก่าเลขรถก็สองสองห้าเก้าครับผม เห็นรถคันเก่า
สองห้าเก้า
ครับผม
งวดว่าหันก็ซื้อหลายอยู่ค่ะแม่ครู 29 เนี่ย
อืมก็จังว่าลองเบิ่งแม่ครูก็ซื้อคือกันพากันแล่นลงมาเอาเนาะสองเก้าเก้าสองดอกแปดสอง
โอ๊ยลอตเตอรี่นี่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ แม่ครูจำได้บ่ค่ะว่าปู่กระซิบตัวใด
ดูแล
ปู่กระซิบกองกอยมื้อนี้วันที่สามเด้วันที่สามจนฮอดวันที่เก้า
อืม
อืม
จำได้บ่ล่ะสองเก้าว่าซั่นเอ้าปู่วันที่สามคือมาสองเก้าว่าจะเลยงงบัดนี้มื้อนั้นวันพระเลยแต่งขันขึ้นหาปู่ค่ะแม่บัดนี้
เออ อืม
เลยถามว่าปู่ลูกก็บ่มีเงินหลายเด้ปู่บอกให้ลูกเน้นๆแหน่สินะค่ะให้ลูกไปหยิบจับตัวใดเขาสิบ่หมดหลาย เอาจั่งซี้ซะไปพ่อสิบอกว่าซั่นอย่าไปเอาหลายพ่อสิบอก เอาเก้าเก้าซะไป กับเก้าสองว่าซั่นค่ะวันเลยเขียนไว้เลยไปหยิบลอตเตอรี่ไว้
ที่ซื้อไว้แม่นบ่
ค่ะที่ซื้อไว้เนี่ย คือซื้อไว้คือมักนี่คือเก้าสองสองเก้าแม่ครูเพราะว่าหยังก็มาตรงทะเบียนรถพอดี
อืม
เพราะว่าในความฝันนั่นบ่ค่ะ อันเหล็กมันตกลงหม้องกลางเลขห้าพอดี มันก็เหลือสองสองเก้านะคะที่ที่ยังเหลืออยู่น่ะเพราะว่าบุ่มลงหม้องเลขห้าพอดีผ่ากลางนะคะมันก็เลยคิดว่า
อืม อืม
นี่ล่ะค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะเลขรถอาจสิลดลงแต้มหนึ่งอาจสิเป็นหนึ่งเก้าก็ได้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือปู่กระซิบแม่สมพรอีนางสมพรบักพร้าวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเพิ่นก็เลยว่าศูนย์ค่อยๆเนาะค่ะก็ยังมาเก้าศูนย์อีกอยู่เด้อค่ะแม่ครู
อืม
อืม มันก็วนอยู่หั้นล่ะ
เนาะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศูนย์เด้อ
ก็ส่ำเลขตัวเก่าหั้นล่ะเพิ่นเว้าวนกัน
ค่ะแต่ว่าแม่สมพรก็จั่งใดก็บ่มัก
อืม
ปู่จนสิเอาปืนยิงหัวสิเอาอัน M16 นี่ยิงหัวแม่สมพรแตกกระจายเพราะหยังบอกจั่งใดก็บ่จื่อบ่จำปู่ว่า
อืม
นี่ล่ะค่ะบ่แม่นว่าเว้าตัวใดก็อย่าตีเป็นเลขเบิดหลายปู่ว่าเพราะว่าทันได้ปล่อยเพอสิปล่อยวันที่สิบห้าอย่าลืมวันที่สิบห้าเด้อค่ะ ปู่เพิ่นสิปล่อยวันที่สิบห้าท่าเบิ่งค่ะว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
บ่แน่อาจปู่สิใจดีมื้อแลงนี้จั่งซี้นะคะ อ่าแม่ครูมีหยังฝาก FC อีกบ่ค่ะ
จ้าก็นั่นล่ะค่ะ คือจั่งแม่ครูเว้านั่นล่ะค่ะก็ฝากติดตาม นี่ล่ะติดตามนำช่องนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าของของน้องหญิงนาชาผ้าหมานเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นปู่เพิ่นว่าเออเอาตั้งไว้เพื่อว่าไปไสไปธุระใดเพื่อว่าได้ถ่ายทำให้ FC เพิ่นเห็นเนาะค่ะทั้งไกลทั้งไกล
ค่ะ
บัดนี้ก็มื้อแลงล่ะค่ะ จั่งถามปู่เบิ่งเด้อค่ะ รายละเอียดก็คือ
ค่ะ
ฝากความหวังไว้นำปู่ FC ซุผู้ซุคนก็ฝากความหวังไว้นำปู่ของเราเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่ครู่ก็ขอไว้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะคะปู่บอกว่า
จ้ะ อืม
ถ้าเกิดแม่ครู่ว่าเก้าสิบถ้าเกิดแม่ครู่ขอนี่
อืม
ว่าเก้าสิบสิให้ลูกให้หลานได้สุขุสุขคนนี่ขึ้นอยู่กับแม่ครู่ผู้เดียวค่ะ
อืม
ถ้าเกิดแม่ครู่ว่าเก้าสิบได้ก็คือได้ค่ะปู่ว่า
ก็จั่งใดก็รอเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เนาะรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
มื้อแลงกับ
ครับ
ค่ะ
มื้ออื่นวันที่15ค่ะจั่งใดก็อ่าขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทาง FC ผู้ติดตามอย่าให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะ
ค่ะค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนสุผู้สุคนสา
สาธุ
ธุร่ำๆ
สาธุครับ
สาธุ
รวยๆ
ผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ